สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาทำการ hot stamp เหยื่อ จิกนะ อันนี้เราจะแต้มทีละครั้งละ3ตัว 3ตัว 80 กรัมนะครับ เป็นเหยื่อทรงหมึก นี่เราลองพื้นมาแล้ว และลองสีรองพื้นมาแล้ว อันดับแรกเราก็วางฟอยล์นะครับ วางฟอยล์นะ วางฟอยล์ลงแล้วก็ เรียงเหยื่อ เรียงเหยื่อนะครับ เดี๋ยวเราจะเรียงเหยื่อ อันนี้ก็ ผิวก็มันนะ ดูนะ นี่มันมากนะครับ ลองพื้น ก็จริงๆได้4ตัวนะ แต่ว่า จะทำ3ตัว ไปนะครับ นี่นะ ตัวนี้ก็จะเป็น body ใหญ่เป็นหมึกไซส์ที่3แล้วนะ เวอร์ชันที่3ที่4ละสำหรับที่ผมทำนะ ตาใหญ่นะ ตาปลาก็ใหญ่เหงือกปลาคู่ เราลงไป เสร็จปุ๊บเราก็ หยิบฟอยล์ นี่นะฟอยล์ดีๆนะ มันจะขาวข้างหลังเห็นไหมฮะ มองแสงไม่ผ่านนะครับ นี่นะก็ เราก็ดูที่อุณหภูมินะครับ ตั้งไว้150 120นะครับ เราก็พับเข้าไป กดลง โอเคนะครับ รอไปสัก50 วินาทีนะฮะ แล้วก็ มาดูฮะ ตัวที่แต้มแล้ว เรามาแกะดูกัน ว่าจะเหมือนกันไหม นะ โอ้แน่นว่ะ นี่มันเย็นนะดูนะ เห็นไหมครับ เงาวับมากเลย เงาแบบ เป็นกระจกเลยฮะเงาแบบกระจกเลย นี่นะครับ เด้งขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเรามาแกะให้ดูเลยสดๆเลยฮะร้อนๆเลย อันนี้ที่แต้มแล้วเมื่อกี้ก็เลยมาแกะให้ดูนะฮะทิ้งไว้ประมาณสัก 2-3 นาทีละ ให้มันเย็นนะมันร้อนนี่ฮะ อย่างนี้นะครับก็เพื่อนๆเอาไปติดยี่ห้อ ทำขายได้เลยนะ แข็งนะเฟืองฟอยล์ตัวนี้แน่นอนเนียนเลยครับ ตัวนี้80 กรัมนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูใหม่ นี่ครับเวลาฟอยล์ออกมาจะขาดมันสวย ไม่ต้องไปพ่นสีแต่งเลย ปึ๊บเราดึงมา ชึบ นี่นะ อันนี้ก็80 กรัมนะครับ มันร้อนนะตอนนี้ร้อนมาก นะเดี๋ยวเราแกะเลย แกะร้อนๆไม่ดีนะแนะนำเพื่อนๆเพราะว่ามันจะเกิดให้ฟอยล์ติด หลุดออกได้ง่ายแล้วก็ยังไม่เซ็ตตัวแต่อันนี้เรา อุณหภูมิเราเซตไว้มันโอเคแล้วเห็นไหมเราแกะมา สวยเลย ฮะ แกะมานี่สวยเลยไม่ต้องทำอะไรเลยครับเยี่ย จบเลย ฮะด้านข้างคมมีดโกนตัดเลยนะ ฮะปลาหมึกหนวดปลาหมึกได้หมดเลยนะครับ เห็นไหม มันร้อนนะเราจะแกะให้ดู จะต้องมาตรฐานเดียวกันหมดเลยนะครับดูนะ ความคมของสีนะ เหมือนกันหมดนะเหงือก หนวดอะไรเงี้ย ร้อนหน่อยนึงครับ นี่ตัวที่3นะที่เราแกะมา ปึ๊บเห็นไหม สวย แล้วเกิดมาก็แจ่มแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ จบเลยนะฮะ สนใจเครื่อง Hot Stamp ก็ติดต่อได้นะครับ นี่นะ สามารถปั๊มได้ทีถ้าเป็นเหยื่อเงี้ยถ้าเราจะกดเนี่ยเราก็ปรับเซตลมใหม่ ปั๊มได้ครั้งละ20ตัวเลยสบายๆนะครับ แต่ว่าถ้าว่า20ตัวถ้ามันพลาดมันเสียทั้งกระบี่เลย ก็ มือใหม่ก็แนะนำปั๊มทีละ5ทีละ6ตัว กันพลาด นะเพราะเราต้องมาลองพื้นอะไรใหม่มันจะยุ่งยาก โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะติดตามเพจ TonyChai นะครับ ตัวนี้สวยนะฮะตัวนี้80 กรัมนะครับเข้าเนื้อไปเลย สวัสดีครับ นี่นะให้ดู ทำรอส่งเลยครับ เดี๋ยวก็ส่งนะหมดนะเนี่ยแป๊บเดียว สวัสดีครับ